สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องนุ้ย Have a Nui's Day ค่ะ ทุกคนสบายดีนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพด้วย เมื่อวานนี้ฝนฟ้าเป็นยังไงกันบ้างคะ วันนี้ก็ยังมีฝนฟ้าคะนองค่ะ มาเช็คกันทุกคนว่ามีจังหวัดไหนบ้าง เขียนเข้ามาคุยกันได้นะ ขอบคุณทุกคนมากค่ะ กดไลค์ กดติดตาม กดแชร์เพจและช่องให้นุ้ยด้วยนะคะ ในช่วงวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบสอง กรกฎาคมนะคะ มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ค่ะ ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทย และอ่าวไทย จะมีกำลังแรงขึ้นค่ะ และในขณะที่ร่องมรสุมพาดผ่านประเทศเมียนมาและลาวนะคะ เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำ บริเวณทะเลจีนใต้ตอนบน ทำให้ประเทศไทยตอนบนมีฝนเพิ่มขึ้น และมีฝนตกหนักบางแห่งค่ะ สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันมีกำลังปานกลางนะคะ โดยมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตรค่ะ และข้อควรระวังนะคะ ในช่วงวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบสอง เนี่ย ก็ขอให้ประชาชนนะคะ บริเวณประเทศไทยตอนบน ระวังอันตรายค่ะ จากฝนตกหนักและฝนตกสะสม ส่วนชาวเรือนะคะ บริเวณทะเลอันดามัน ควรเพิ่มความระมัดระวังในการเดินเรือค่ะ และหลีกเลี่ยงบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนะคะ ตอนนี้เรามาฟังพยากรณ์อากาศประจำวันกันค่ะ ลักษณะอากาศทั่วไปบริเวณประเทศไทยก็ยังคงมีฝนฟ้าคะนองในระยะนี้ค่ะ เนื่องจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยและอ่าวไทย ประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมบริเวณทะเลจีนใต้ตอนบนค่ะ ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง ตาก กำแพงเพชร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคอีสาน มีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี สกลนคร นครพนม กาฬสินธุ์ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ภาคกลางมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดกาญจนบุรี ราชบุรี สมุทรสงคราม ชัยนาท อุทัยธานี นครสวรรค์ ลพบุรี และสระบุรีค่ะ ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกฝั่งอ่าวไทย มีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ และชุมพรค่ะ ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝั่งอันดามัน มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ ยี่สิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดระนองและพังงา ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ส่วนที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่ ส่วนมากในระหว่างบ่ายถึงค่ำ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสค่ะ จบพยากรณ์อากาศนะคะ พบกับนุ้ยได้ใหม่ อยากให้นุ้ยปักหมุดที่ไหนนะคะ บอกนุ้ยมาเลยค่ะ นุ้ยพร้อมที่จะตอบคอมเมนต์ของทุกคนค่ะ คลิปนี้นุ้ยไปก่อนนะ บ๊ายบาย